สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมี่ยงเมี่ยงปลาปลาทูจ้าพี่น้องจ้า <coughs> อันนี้เมี่ยงปลาทูนะจ๊ะปลาทู ทู แม่ปลาทูอันนี้ อันนี้ก็ ลูกปลาทู <laughs> มีแม่กับลูกเนาะจ้ะเนาะ สี่โตจ้ะอันนี้ลูกชายหล่า นี่ลูกชายหล่าเพิ่นของแต่เกิดเพิ่นน้อยกว่าหมู่ <laughs> เพิ่นน้อยกว่าหมู่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะเด้อ คือเก่าจ้ะ น้ำจิ้มบักถั่วจ้ะพี่น้องจิ้มถั่ว อืมแซ่บ จ้ะซิมคือเก่าจ้ะ ซิมกันจนจนอิ่มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ผู้ใดน้อสิหมานพี่น้องเอ้ย ยายนุชเด้สิหมานมื้อนี้ <laughs> สิบหกวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะหมานทุกวันที่สิบหก วันที่สิบหกวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่แรกก็บ่ได้คำใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอานั่นเอานี่ใส่ก็เลยคำใหญ่เนาะ อืม น้ำจิ้มถั่วเลิศมากเลยพี่น้อง จวดขนาดเลยจ้ะ จวดๆพี่น้อง กินปลาทูต้องบีบีเด้อพี่น้อง ย่านก้างเนาะ ปลาทู กินปลาทูครอบครัวหนึ่งเลย พ่อแม่ลูก <laughs> เฮ้ยมาสั่งว่าข่อยบ่ลงทุน เฮ็ดกินลงทุนนั่นอ้นเฮ็ดอันคลิปกินนั่นลงทุนได้ได้ยายเพิ่นว่าบ้า จมแล้วจมอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ข้อยก็ดีใจอยู่ดอก อื้อ แสดงว่า เพิ่นก็มาจอบเบิ่งข้อยคือกัน <laughs> เพิ่นต้องรู้ว่าข้อยกินอิหยัง <laughs> แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อบ้านข้อยเลาหัวเราะว่าข้อยขอบคุณผู้ใด คำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่เทิงๆสอดหอดทางล่าง <laughs> คนกระลืดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะ <laughs> คนกึดลืด กางออกก่อนพี่น้อง แห้งตาบ่ค่อยดีอยู่ กางค่าคอยากอีกเด้ ขนมเส้น เนะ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  ที่เงี้ยไปใส่ดูนี่ เอาใส่ น้ำจิ้มบักถั่วมันแซ่บเด้อพี่น้อง มันนัวดีเนาะจ้ะเนาะขนมเส้นใส่ โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อย่าหยุดหยาดหยุดหยาดจักแม่นหยังเป็นหยัง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยคันกินบ่เรียบร้อยก็ได้ กินอยู่เทิงๆสอดออกข้างล่าง <laughs> คนบ่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปกินนำหมู่ก็ย้านหมู่รำคาญพี่น้อง <laughs> ซั่วสิได้กิน ตั้งเวที จักว่าให้เขาถ่ายรูปให้จักอันใดต่ออันใด <laughs> หมู่ก็เฮ็ดให้ดีดีดอก แต่งฮอดหม้องให้ถ่ายคลิป <laughs> ซั่วสิได้กินนั่นนำอั่นหมู่เดะเดี๋ยวนี้ ถ่ายรูปอยู่นั่นแหล้ว เนาะพี่น้อง <laughs> ถ่ายเฮ็ดหน้าปกเนาะ ผู้ใดอั่นบ่ได้เฮ็ดบ่รู้ดอกว่ามันยากขนาดใด <laughs> ซั่วสิได้กิน อันเวทีอยู่นี่อั่นตั้งชินแล้วพี่น้อง แต่คันออกนอกสถานที่นี่มันอยากตั้งยากจักหน่อย ซั่วสิได้มุมได้เหลี่ยมมันเนาะ อยู่นี่ขากล้องยายนุชนี่บ่ได้ให้ปรับเลยเดะ ตั้งไว้จั่งใดก็จั่งซั้น ตั้งไว้จั่งซี้ล่ะ ด้านนั้นก็เอาโทรศัพท์มาเสียบจึ๊บโลด <laughs> บัดนี้คันย้ายมุมนั่งแล้วอีกเดะบัดนี้ หาเหลี่ยมอีก <laughs> ก็สิได้เหลี่ยมได้ลวดได้ลายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่หมดดอกพี่น้อง อันนี้ยายนุชก็สิเอาไว้แต่กิน กับตำบักหุ่งมื้ออื่นมื้อรุ่น ปลาทูก็สิไปป่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนุชก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นุชก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับกำลังแรงใจเนาะจ้าเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชนำเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุชขอตัวก่อนจ้าพี่น้อง